สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรยา พงษ์ชัยสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อตะวัน หนูเรียนอยู่คิงแมทอยู่ที่มีโชคเชียงใหม่ วันนี้หนูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการวางเรียงเม็ดหมากล้อม โจทย์ถามว่าวางเหรียญ10 ปอนด์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยวางติดกันในแนวนอนและแนวตั้งแถวละ 25 เหรียญ จงหาจำนวนเงินรวมของเหรียญที่วางรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนี้ วิธีการคิดแบบง่ายๆคือการแบ่งกลุ่มแถวละ 5 5 5 5 เกิดจาก 6 ลบ 1 เท่ากับ 5 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 ค่ะ งั้นอันนี้ก็ง่ายๆค่ะ คือ 25 ลบ 1 เหลือ 24 24 คูณ 4 เท่ากับ 96 ค่ะ เขาถามว่าจงหา จำนวนเงินรวมของเหรียญที่วางรอบรูป คือเอา 96 คูณกับ 10 ได้ 960 ค่ะ ขอบคุณค่ะ